เอาละครับ ลุงก็จะมาแนะนำ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าหมูน้อยกระปุกออมสินนี่ มันชื่อว่าแอป Pocket นะครับ เราไปที่โหลด ที่ Play Store นะครับ ก็เขียนว่าแอป Pocket ปลดล็อกรับเงินนะครับ ผมขอเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตเฮีย นี่ครับแอป Pocket ปลดล็อกรับเงินนะครับ แล้วก็กด ติดตั้งและเปิดนะครับ มันมีวิธีหลายวิธีนะครับ ที่จะทำให้เราได้ตังค์นะครับ ผมอยากจะบอกเอาไว้ให้รู้ครับ รอมันโหลดตั้งค่านะครับ วิธีแรกข่าวสารนะครับมันจะพาเราไปที่เฟซวิธีที่สองชวนเพื่อนนะครับ วิธีที่สามโหลดเกมนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ รับแต้มง่ายๆแค่ดูวิดีโอจบอะครับ แล้วก็แต้มเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นแต้มแรกเป็นหนึ่งพันบาทนะครับ อยากจะบอกไว้ให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ